นานเท่าไรที่ผู้คนยังทุกข์ทน นานเท่าไรกว่าที่เราจะหลุดพ้น จากความทรมานที่เราต้องจำฝืนทน มันต้องมีสักคนที่เราจะนำพาผู้คนให้พ้นไป ในเงื้อมมือปีศาจและสมุนตัวฉกาจ เปี่ยมล้นด้วยอำนาจด้วยระบบของคนขี้ขลาด ตั้งตนเหนือกฎหมาย ชี้นิ้วสั่งง่ายได้ ใครลุกขึ้นท้าทายหากไม่ตายต้องคุมขังข่มเขา จะกดหัวประชาชนอย่างเราไปถึงไหน คิดว่าประชาชนโง่ไม่รู้ทันพวกคุณหรือไง เราทนมาพอแล้วเราทนมามากพอแล้ววันนี้ประชาชนอย่างเราจะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อทวงสิทธิและอำนาจของพวกเราคืนจากเงื้อมืออันชั่วช้าของพวกคุณ ลุกขึ้นทวงสิทธิ์เราคืน อย่าปล่อยให้มันข่มขืนยืนหน้าทนอีกต่อไป โค่นมันลงจากบัลลังก์ที่เข็นฆ่าขูดรีดประชา คืนอำนาจมาสู่ปวงชนสู่ของไทย นี่คือเสียงของปวงชนที่ตื่นรู้ถึงตัวตนปีศาจร้ายของผู้คนเราจะไม่ยอมจำนน ดิ้นรนเพื่อสุดท้าย จะไม่ยอมแพ้พ่ายสุดท้ายแม้ต้องตายไม่เสียดายหากได้ตายเพื่อเสรี ลุกขึ้นทวงสิทธิ์เราคืน อย่าปล่อยให้มันข่มขืนยืนหน้าทนอีกต่อไป โค่นมันลงจากบัลลังก์ที่แข็งค่าควงเรียกประชา คืนอำนาจมาสู่ปวงชน
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นในช่วงเช้าๆนะครับ ประมาณ เก้าโมงกว่าๆนะครับ ในช่วงนี้ว่างมากเลยมานั่งทำคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว ก็เลยมานั่งทำคลิปกัน วันนี้จะพูดถึงการ เอ่อ เลือกตั้งของต่างประเทศต่างๆนะครับ มีการเลือกตั้งกันหลายประเทศมากนะครับในช่วงนี้ เป็นการเลือกตั้ง ของ เอ่อเพื่อนบ้านเราบ้าง เป็นของ ชาติมหาอำนาจบ้างนะครับ อย่างเช่น สหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีการเลือกตั้ง ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้โจไบเดนเป็น ว่าที่ประธานาธิบดี ส่วนที่กัมพูชาก็มีการเลือกนะครับ เลือกตั้งเหมือนกันนะครับ ก็ทางทางฝั่งประเทศเราหรือต่างๆก็มีการเลือกตั้งกันทั้งนั้นนะครับ แต่ ของเราก็มีการเลือกตั้งเหมือนกัน จะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ อบจ.นะครับ เราดูว่า จะ เป็นอย่างไรนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่องเราอัปเดตกันทุกเกือบทุกวันนะครับ ข่าวสารอะไรที่มันขาดตกบกพร่อง หรือว่าอันใดก็ต้องขออภัยนะครับ หรือว่า อยาก จะให้ เราทำหัวข้ออะไรหรือว่าพูดเกี่ยวกับอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ เพื่อจะให้เป็นทีวีของประชาชนโดยแท้จริงนะครับ เรียกร้องโดยประชาชนแล้วก็ แล้วก็ทำโดยประชาชนเองนะครับ เออ นะครับ ก็วันนี้ รู้สึก เย็นๆนะ สบายๆนะครับวันนี้ วันนี้มาพูดเรื่องเบาๆ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับ แล้วก็ม็อบคณะราษฎรอีกนะครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ แบบฉบับประชาชน ที่สามารถทำได้โดยไม่ ต้องกลัวอะไรนะครับ เพราะว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของเรานะครับ ส่วนใครที่เขาบอกว่าเป็นของคนนู้นคนนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ คณะราษฎร สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองพัน สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ขออภัย มีการบัญญัติไว้ว่าอำนาจนั้นเป็นของประชาชนนะครับ ไม่มีผู้ใดคณะใดเป็นเจ้าของนะครับ เป็นของประชาชนโดยแท้จริง นั่นแสดงว่าเราต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ร่างโดยประชาชนและใช้โดยประชาชนเพื่อให้เท่าเทียมนะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นรัฐ รัฐธรรมนูญโจรนะครับ ร่างโดยโจรแล้วก็ใช้โดยโจร ซึ่งมันบิดพลิ้วหรือว่ามันรู้สึกไม่เป็นธรรม มัน มันอยุติธรรมเกินไปนะครับ ก็เลยต้องแก้และร่างใหม่ทุกฉบับ ยังมีกระแสข่าวว่าจะห้ามแก้หนึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับ สามารถแก้ได้ทุกมาตรานะครับ ไม่ว่ามาตราใดๆ สามารถเปลี่ยนได้ทุกมาตรา หรือว่าสามารถแก้ไขได้ทุกมาตรา เนื่องจากมันไม่ได้กระทบอะไร เพราะว่าหมวดหนึ่งก็เกี่ยวกับประเทศ หมวดที่สองก็เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับ เท่าที่ศึกษามาเท่านี้นะ ถ้าผิดประการใดต้องขออภัยนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยนบทบัญญัติหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเราแค่แก้ให้มันดีขึ้นแล้วก็ให้กษัตริย์นั้นอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเหนือการเมืองนะครับ ไม่ให้มายุ่งกับการเมือง หลายปีที่ผ่านมากษัตริย์ของเรายุ่งกับการเมืองตลอดนะครับ อย่างเช่นม็อบต่างๆก็มีกษัตริย์เข้ามาเป็นการเจรจา เป็นการมาเจรจานะครับ หรือว่าเป็นการสงบศึกนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกษัตริย์หรือว่าเรื่องประเทศเท่านั้นนะครับ เรื่องนายกรัฐมนตรีคนนอกคนในแห่งชาติอะไรอย่างนี้ ไม่เอาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะขอนายกแบบนั้นนะครับ เพราะว่านายกแบบนั้นมาจากการเลือกของพระมหากษัตริย์นะครับ มันต้องเลือกมาจากประชาชนนะครับ และใช้โดยประชาชนนะครับ อย่างแท้จริงนะครับ ไม่ใช่เลือกกันมาไปนั่งสรรหาคนกลางคนนอกคนแห่งชาตินะครับ แล้วก็มานั่งหัวโดแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ พูดไปเยอะมากวันนี้ วันนี้จะรวบประเด็นนะครับ แล้วก็ม็อบคณะราษฎรที่มีการไปยื่นเอกสารนะครับ สรุปแล้วเอกสารนั้นถูกยึดไว้ เพื่อตรวจสอบหรือว่าทิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า เอกสารของประชาชนทั้งหมดนะครับ ถูกยึดไว้ที่สน.นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรนะครับ หรือว่า มันจะยึดเอาไปทำไมนะครับ เพราะว่าการเขียนนั้นก็เป็นการเขียนที่บริสุทธิ์ อาจจะมีคำพูด อาจจะมีคำพูดที่มัน ดูรุนแรงหรือไม่สุภาพเรียบร้อยก็ คงจะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า บางคนก็ไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์ หรือว่าไม่ได้ใช้คำ พูดที่สวยหรูนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะมันถือว่าเป็น จดหมายของราษฎรที่ส่งให้กับ พระมหากษัตริย์นะครับ ส่วน เขาจะทิ้งหรือเขาจะทำอะไรนะครับ ก็ ต้องแล้วแต่เขาเพราะว่า ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจาก เขายึดไป นะครับ จะทำยังไงก็ได้หรอ แล้วจะทำอะไรได้ ไม่ทำอะไรไม่ได้ นะครับ มีแต่ทวงคืนมา หรือว่า ไปเอามาเท่านั้นเอง นะครับ ก็ เรื่องน้ำ ที่ฉีดใส่ผู้ชุมนุมนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นน้ำเน่าหรือว่าเป็นน้ำ เบนซินบลูนะครับ หรือว่า แก๊สน้ำตา นะครับ อาจจะเป็นได้หลายสาเหตุเพราะว่า อย่างคุณฐาปณีเกศศรีชัยนะครับ นักข่าว เดอะรีพอร์เตอร์ ก็ออกมา บอกว่ามันน้ำเหม็นแล้วก็น้ำเน่า เอ่อ น้ำเหม็นแล้วก็คัน นะครับ ก็ต้องสันนิษฐานกันไว้ว่าเป็นน้ำเน่าหรือไม่นั้นก็เป็นน้ำ ที่เป็นสารเคมีต่างๆนะครับ การใช้ความรุนแรง กับประชาชนแบบนี้นะครับ ยอมรับไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า เขาก็คือประชาชนผู้เสียภาษีให้มึงได้มาทำหน้าที่ ดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ใช่มา ทำร้ายประชาชนนะครับ คุกคามประชาชนไม่ใช่ นะครับ เขาจ่ายภาษีมาให้ นั่งทำงาน นั่งดูแลประชาชน ไม่ใช่เอาภาษีประชาชนซื้ออาวุธและ ทำลายประชาชนนะครับ อันนั้นผิดนะครับ แล้วก็ ไม่น่าให้อภัย ซึ่ง ถ้าถ้าทำแบบนี้บ่อยๆก็คงจะยอมรับไม่ได้ แล้วก็ คงจะ ไม่พอใจอย่างยิ่ง เพราะว่า เนื่องจากเขายังไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ยังอยู่ใน พื้นที่จำกัด นะครับ เมื่อเมื่อวานได้ดูอยู่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ คือผู้ชุมนุมก็แค่อยากจะเข้าไปให้ถึง พระบรมมหาราชวังนะครับ ก็เลยมีการ รื้อลวดหนามนะครับ เข็นรถต่างๆ ที่กีดขวางของเขานะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ ความรุนแรงอะไรมาก หรือว่า ใช้ความรุนแรงกับตำรวจนะครับ เห็นมีแต่มือเปล่านะครับ แล้วก็ มีแค่ร่มเสื้อกันฝนหมวกกันน็อกอะไรประมาณนี้ เขาประชาชนก็ไม่ได้มีอะไรซะหน่อยนะครับ คุณก็ใช้ กำลังน้ำนะครับ ฉีดพ่นใส่ ประชาชนนะครับ ยอมรับไม่ได้จริงๆ ตั้งแต่แยกปทุมวันแล้วนะครับ ที่ใช้น้ำสี ฟ้านะครับ ในการสลายการชุมนุม ทำให้คนได้รับบาดเจ็บ ทำให้คนได้ เอ่อ ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่ได้ถึงเสียชีวิต แต่ว่าการทำแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ เนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดี